นี่คือก้อนนิ่วที่ออกมาจากท้องพี่อ้อมวันนั้นค่ะ
ผ่าวันไหนคะ
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้
พี่มีอาการยังไงอาการก่อนที่มันจะเกิดอะ
ปวดท้องแบบปวดข้างเดียวปวดตรงถุงน้ำดีพอปวดเสร็จแล้วก็มันก็จะลามไปที่หลังแล้วมันก็จะแบบเหมือนจุกๆหลังอ่ะจริงๆแล้วเป็นมานานแล้วแต่ว่า
คิดว่าตัวเองกินเยอะตัวเองก็เลยจุก
ใช่แล้วก็แบบกินยากินยามาเรื่อยๆจนแบบวันนั้นทนไม่ไหวอ่ะมันเหมือนปวดจนจะเป็นลมอ่ะก็เลยต้องไปหาหมอ
วันนั้นผมเห็นเขาน้ำตาไหลเลยนะแบบเหมือนไม่ไหวแล้ว
หามกันไปอ่ะ
สั่นไปหมดอะ
อันนั้นคือไปหาหมอรอบที่สองเองหมอเขาบอกว่าทนได้ยังไงจนถุงน้ำดีมันเป็นหนองแล้วอ่ะจนมันยุ่ยแล้วอ่ะ
แล้วถุงน้ำดีพี่ยังอยู่ปะเนี่ย
มันเหลืออยู่นิดนึงหมอเขาเอาออกไม่ได้มันไปติดกับขั้วตับซึ่งขั้วตับอ่ะมันมีเส้นเลือดหลายเส้นเขาต้องใช้หมอหลายคนผ่าแล้วเขาเพิ่งเห็นน่ะเตือนนะคะทุกคนนะคะใครที่แบบว่าปวดท้องแบบปวดจนล้าวลามไปถึงประมาณตรงเนี้ยหาหมอค่ะนิ่วแน่นอนจ้ะ
สาเหตุมันเกิดจากอะไรฮะ
พฤติกรรมการกินค่ะ
พฤติกรรม อ่า
กินอะไร
ชาไทยหมูกระทะนู่นนั่นนี่สิ่งที่พี่ชอบ
เยอะขนาดไหนปริมาณ
โอ้พี่กินเยอะนะคุณแม่กินเรื่อยอ่ะสามชั่วโมงก็นั่งสามชั่วโมงอ่ะ
โอ้ กินก็คือนั่ง เออ
ของมันของหวาน
ของมันของหวาน
ของทอด
ทั้งหลายใช่วันนั้นที่ปวดครั้งแรกคือกินชาไทยนี่แหละจำได้
ผมอยาก อ๋อปวดครั้งแรกมาจากชาไทย
กินไปเยอะมาก น้ำเปล่านะคะต้องกินเยอะๆใช่
พี่อ้อมกินน้อย
ใครที่ชอบกินของมันของหวานไม่กินน้ำเปล่าดื่มแต่น้ำหวานระวังจะเจอแบบนี้
แล้วแผลมันใหญ่ไหมพี่อ้อมอยากรู้
ก็ใหญ่อยู่นะ
อุ้ยก็ใหญ่อยู่นะมันยาวขึ้นมาถึงนี่เลย
โอ้ใหญ่อะ กว้างเลยอะแล้วพี่ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บสิคะทำไมไม่เจ็บ
เออแล้วทำไมพี่ดูเหมือนไม่เจ็บเลยแล้วพี่กินได้ปกติยัง
ยังนั่งกินมาม่ากับชาไทยกับปื้มอยู่เลย
ก็หมอบอกว่ากินได้ทุกอย่างอ่ะหมอบอกแบบเนี้ย
พี่กินปกติแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย
โอ้พี่ก็คิดอยู่เนี่ยจะห้ามตัวเองได้ไหมเนี่ย
ห้ามไม่ได้หรอกใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้างคอมเมนต์มาครับเห็นไหมปื้มชวนเขากินแต่ชาไทยชวนแต่กินอะไรก็ไม่รู้เป็นเพราะเธออะ
อ่าโอเค
ค่ะพี่อ้อมอย่ากินเยอะเห็นไหมพี่แม็กว่าปื้มเลย